สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควาย ทุกท่านนะครับ วันนี้กับบรรยากาศแสนชุ่มฉ่ำหลังฝนตกนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่หนิงนะครับ พี่หนิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ก็มาเที่ยวหาพี่หนิงนะครับ เพราะว่าเราก็ไปมาหาสู่กันบ่อยนะฮะวันนี้ก็ พาพี่น้องนะครับมาดูมาอัปเดตนะครับ แม่พันธุ์ของพี่หนิงนะครับ ตัวที่อยู่ตัวหน้าเรานี่ก็เป็น แม่พันธุ์ถือว่าเป็นตัวชูโรงนะพี่หนิงเนาะ
ครับ
เป็นตัวชูโรงเป็นตัวที่ถือว่า พัฒนาออกมาได้ดีได้สูงใหญ่มากนะครับ ตัวที่อยู่ต่อหน้าเราก็คือแม่อะไรพี่นะ
น้ำตาลครับ
แม่น้ำตาลนะครับตัวนี้
ครับผม
เราเข้ามาดูประมาณสัก2-3 รอบแล้วเนาะแม่น้ำตาลนะครับ
ครับ
มีคนสอบถามมีคนชื่นชอบว่า เป็นลูกของตัวไหนนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้พี่หนิงเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ พี่หนิงครับแม่น้ำตาลเป็นลูกของใครครับผม
เป็นลูกเจ้าอีทครับ กับแม่ไหมครับ
แม่ไหมเป็นควาย เราเก่าแล้วเนาะ
ครับเราเก่าครับ แม่เดิมครับ
ตอนนี้แม่น้ำตาลอายุกี่ปีแล้วครับพี่
แม่น้ำตาล8 ปีครับ
8 ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรามารอบนี้เราเห็น ความแตกต่าง ตอนนี้น่าจะท้องแล้วนะพี่เนาะ
ครับท้องครับสมบูรณ์ครับ
ตอนนี้ท้องกับตัวไหนเอ่ย
ท้องหนึ่งนครครับ ของข้อควายฮาเล่ครับ
อ๋อหนึ่งนคร
ของเฮียลงกับเฮียหลงครับ
อ๋อครับ ตัวนี้ได้ประมาณสักกี่เดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ได้10 เดือนครับ
10 เดือนแล้ว
ครับ
เอาใกล้คลอดแล้วดิ
ใกล้แล้วครับ
โอ้ มารอบนี้มาช่วงหน้าฝนเนี่ยสมบูรณ์มากนะพี่เนาะ ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าอีทนะครับ
ครับ แม่ไหม
กับแม่ไหมเนาะ ให้พี่น้องดูลักษณะนะครับ ดูรูปร่างนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้ความสูงอยู่160เนาะ165
163ครับ
163
ครับ
สูงใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ แม่นี้น่าจะสูงที่สุดเลยมั้งเนาะ
ครับ
ในคอกเราอะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับของเจ้าอีทนะฮะ ตัวนี้ ตัวรักของพี่หนิงเลยนะ <laughs> เป็นแม่พันธุ์ที่ พัฒนาออกมาได้แบบ สมบูรณ์แบบมากนะครับ เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สูงใหญ่เท่าไหร่นะพี่น้องแม่หมายเนาะ
ครับ แม่เขา144ครับ
สูงแค่144เองนะครับ
ครับ
มาเจอกับเจ้าอีทก็ความสูงก็ทะยานขึ้นไป160เลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่า โอ้โหสุดยอดนะครับ ดูช่วงลำตัวช่วงท้ายนะครับ ดูหน้าตาโอ้โห เจ้าอีทเป๊ะเลยนะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ อันนี้คือช่วงท้ายนะครับ ตัวนี้ถือว่าสรีระโครงสร้างดีมากแล้วพี่เนาะ
ครับ กระดูกดีครับตัวนี้
ตอนนี้ลูก ไอ้น้ำตาลเนี่ยก็สมใจเนาะ
ครับใช่ครับ
สมใจเนี่ยก็จะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์
เป็น แม่บอกครับ
แม่บอกเลย
ครับ
ตอนนี้สมใจใส่กับพ่อไหนไว้อยู่พี่
ใส่กับตะวันครับ
อ๋อใส่กับตะวันไว้
ครับ
ที่เอาตะวันเข้ามาใส่เนี่ยเราจะจินตนาการมันออกมาเป็นแบบไหนฮะไอเรื่องของ
ผมจะมาปรับสีผิวแล้วก็กล้ามเนื้อตูดแล้วก็ตรงคอครับ
ว่าเราเคยมีผลงานของตะวันอยู่ในคอกเราเนาะก่อนหน้านี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ไปอยู่กับใครนะ
อยู่กับเสียพีครับชลบุรีครับ
อ๋อเสียพีชลบุรี
ครับ
เอ้างานชาติเราก็ไปเจอกัน
ใช่ครับงานชาติที่หนึ่งได้ที่หนึ่งมาครับ
อ๋อครับ อันนั้นก็เป็นลูกของตะวันอะเนาะ
ลูกของตะวันกับแม่เด่นครับ
อ๋อครับครับ โอ้นี่ครับผลงานการพัฒนานะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะพี่หนิงเนาะ <laughs> นะครับพี่หนิงก็พัฒนาของแกไปเรื่อยๆนะฮะแกก็มีตัวดีตัวเด่นของแกนะครับเดี๋ยวเราจะพาดู
ครับผม
แนวทางดูผลงานการพัฒนานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่อยากให้พี่น้องคนเลี้ยงควาย ได้เห็นได้รู้จักนะครับสำหรับแม่พันธุ์ที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือแม่น้ำตาลนะครับเป็นตัวทีเด็ดเป็นตัวชูโรงนะครับพี่น้องที่สนใจที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสามารถเข้ามาได้นะครับมาดูแนวทางมาดูตัวอย่างนะครับแม่พันธุ์อยู่ที่นี่สูงใหญ่ ทุกตัวนะครับ อันนี้คือแม่น้ำตาลนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องมาดู อีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกของเจ้าอีทด้วยแล้วก็เป็นลูกของเจ้าตั้งด้วยนะครับ